สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็กห้าประตู top สุดสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้าค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction push start ค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ S Sport นะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ เติมน้ำมัน ยี่สิบ ได้ด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ Ford Focus เครื่องยนต์ สองพัน top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สีสันสวยมากๆเลยนะคะ รถสีนี้ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ